สวัสดีครับเรือน้อย banana boat วันนี้ได้มีโอกาสมาโรงแรม Royal Cliff Beach พัทยานะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเขาพระบาท 800 เมตร และอยู่ห่างจากตัวเมืองพัทยา 10 นาทีนะครับ ซึ่งมีสระน้ำและบาร์เอาไว้อำนวยความสะดวกสำหรับผู้มาใช้บริการนะครับที่อย่างสวยงามมากเลยนะครับ
โอ้โหนี่ข้าวโอ๊ตนะครับ
โหอันนี้ก็จะเป็นพวกติ่มซำนะครับ ตื่นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพวก ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ แกงเอยอะไรเอยอันนี้ของจะเป็นพวก ปาท่องโก๋ โหซึ่งปาท่องโก๋นี่ทอดเห็นแล้วน่ากินมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกไข่ เห็นแล้วรู้สึกว่าเดินไปแล้วเนี่ยอยากกินหลายอย่างเลยนะครับ รู้สึกอยากกินเรื่อยๆเลย โหผลไม้ ก็สดน่ากินมากเลยครับ อันเนี้ย เป็นห้องอาหารตอนเช้านะครับ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย โหมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขอเรือน้อย ไปกินของอร่อยๆก่อนนะครับ อันเนี้ยเหมือนเจอขุมทรัพย์เลยนะครับโหยซึ่งอร่อยมากเลยอะครับ เบคโยเกิร์ตเนี่ยอร่อยจริงๆเลยกินเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยนะครับ ชอบกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ